สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกันอีกแล้วล่าสุดเรื่องปวดหัวกำลังจะเกิดขึ้นเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนมาดูนะแต่ไม่ได้ให้ดูเจ้าเสียเออเล่นนะแต่ให้ดูตาเจ้าเสียเออก็คือเกิดอาการตาแฉะขึ้นมาแต่ก็ยังโชคดีคืออาการเขาไม่ได้เป็นหนักนะแล้วก็ทำความสะอาดเช็ดตรงเช็ดตาอะไรให้เรียบร้อยแล้วก็คอยดูอาการอยู่เรื่อยๆมันก็จะมียาหยอดตาหนึ่งที่ใช้หยอดตากับแมวได้แต่ว่ายังไม่ได้ซื้อลูกๆของเออก็ยังคงปกติอยู่แต่ว่าเออเขาก็ร่าเริงเหมือนเดิมนะทุกคนสมัยเด็กๆเจ้าเสียฟูก็เคยมีปัญหาเรื่องตาแฉะเหมือนกันนะแต่ว่าตอนนี้ก็เออพอโตขึ้นมาก็แทบจะไม่เป็นเลยแม่ผู้ไม่ห่างเหินจากยายมันเนาะดูสิมานั่งทำอะไรใต้เตียงเนี่ยแมวตัวหนึ่งก็จ้องจ้องแมวตัวหนึ่งก็ดมเก่งมากก็จะมีช่วงที่เลี้ยงแมวใหม่ๆคือขนแมวมันเยอะมากก็เลยต้องไปซื้อตู้ลิ้นซักมาเพื่อที่จะเออกำจัดขนแมวไม่ให้มันไปอยู่ในสิ่งของแต่ปรากฏว่าลิ้นซักนี้อะเป็นที่นั่งของแมวไปที่เรียบร้อยและนี่ก็เป็นทางลัดปีนออกปีนเข้าด้วยโอ้ยถ้าเออมาได้มากเลยเหมือนเพลงนี้ตือดึงตึงเขามีชาวนากับงูเห่าส่วนเราก็มียายก้อมเออนอนเออเราก็หลับได้เนอะเออดูสิค่ะก็สั่นดิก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 อ่ะแล้วมือก็หุบขึ้นหุบลงเออเขาเรียกหุบแบกำแบกำแบอยู่นั่นแหละชีวิตเขาเหมือนจะเศร้าแต่ในความเป็นจริงแล้วไม่ใช่นะเขาแค่สลึมสลือวันนี้ก็คือแปลกมากนอนเฝ้ายายมันทั้งวันเลยมันกลัวยายมันหายอีกแล้วหรือไงเนี่ยอ่ะเพอเพอแป๊บเดียวหลับอีกแล้วแม่คุณเอ๋ยเดี๋ยวทุกคนจะกังวลว่าเขาซึมในความเป็นจริงแล้วไม่ใช่นะชีวิตประจำวันเขาที่ไม่เป็นอะไรก็เป็นแบบนี้อยู่แล้วค่ะนอนทั้งวี่ทั้งวันตื่นเช้ามาพร้อมกับบรรยากาศที่สดใสหนาวนะหนาวแค่ไหนก็สู้เพราะว่าแมวอยากเล่นก็พากันเดินอ้อมบ้านเลยนึงเนาะเพราะว่าไม่มีอะไรทำก็เลยกวักมานี่กวักมายังไงให้ไม่มาวันเนี้ยเมื่อก่อนการอุ้มแมวมือเดียวถือเป็นเรื่องที่ง่ายมากตัดมาที่ปัจจุบันนี้โอ้ยอุ้มยังไงให้ได้มือเดียววะเนี่ยแต่จริงอยากอุ้มสี่ตัวพร้อมกันแต่แมวนักจะโดกกัดหัวหน้าตาแมวก็บ่งบอกทุกอารมณ์เหลือเกินโอ้ยมันมาทำอะไรของมันตรงนี้นี่เทข้าวให้เร็วๆก็ไม่เทเนาะหิวข้าวนะเนี่ยอีท่าตัวดีเดี๋ยวก่อนเทข้าวขอเช็ดตาเออก่อนแป๊บนึงแล้วก็ตัดภาพมาที่บรรยากาศยามเย็นในขณะนี้ก็คือสี่โมงนิดๆจะห้าโมงแล้วแหละก็ยังพอมีแดดลำลีลำไรให้แมวมาตากแดดแต่ว่านะไอตัวที่ตากก็ตากแค่ครึ่งนะไอตัวที่ไม่ตากก็คือไม่ได้ตากนะอุณหภูมิตอนนี้ก็คืออยู่ที่ยี่สิบสี่องศาแต่ทำไมพออาบน้ำแล้วรู้สึกว่าโอ้โหมันติดลบเลยล่าสุดไปเขาเกิดความสงสัยกับเหล็กตรงนี้เนาะอ้ายก็คือเดินมาอยากซีหูซีตาสีไปดูทิพย์ดูแดนเด้อแห่งเจ็บตาอยู่หันเออค่ะเออเขาชื่อเออเนาะเรียกชื่อแมวผิดอยู่ตลอดแม่สงสัยวันนี้ไปต้องการความอบอุ่นแบบเต็มที่ละสิท้าดูสิโอ้โหแดดแจ้งแป้งจางปังเขาหน้าเราเชียวโอ้ยออร่าพระเอกชัดๆนี่พอหนุ่มน้อยสุดหล่อพอผ่านไปสักพักก็รู้สึกว่าเฮ้ยไม่มีอะไรเล่นแล้วทำไงดีล่ะทีนี้ก็เลยชวนมาดูอะไรก็ไม่รู้ค่ะโยนๆของไปนั้นดูดิตรงนั้นน่ะน่าจับอยู่นะมีขยับออกนิดนึงด้วยขยับแปลว่าอยากให้ยอกค่ะอ่ะท้องก็น่าจับดูมาจับ เอื้อมสุดแขนแล้วนะเนี่ยเออได้แต่ตัวแมวนิดนึงพอได้มีแหงล่าสุดแมวรับบทชาวบ้านหนึ่งชาวบ้านสองแอบส่องดูว่าเฮ้ยเพื่อนบ้านทำอะไรตรงนั้นนะเออเขารับหน้าที่นี้ได้ดีมากเลยนะเจ้าเสี่ยฟูก็ไม่ต่างเจ้าเสี่ยไอของเรารู้สึกว่าช่วงนี้น่าจะผอมลงแล้วเป็นการผอมลงโดยการที่อ่ะคุมน้ำคุมน้ำหนักไว้ซะคุมอาหารไอเขาเป็นแมวตัวหนึ่งที่เวลาอุ้มเขาจะยอมแต่เขาจะขัดขืนเมื่อเขาอดหมดความอดทนและในท้ายที่สุดเออก็ยังคงสนใจเรื่องเขาอยู่เราจะลาไปกับแมวผู้รู้ทุกอย่างฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า bye bye เออเหมือนอาจจะรู้ด้วยนะเนี่ย